สวัสดีครับ ชื่อกันวาครับ เป็นนักศึกษาคณะวิจิตรศิลป์ชั้นปีที่ 5 ครับ ตอนนี้อายุ 24 ปีครับ ที่มีปัญหาจะเป็นในส่วนของ T-zone ครับแล้วก็จะเป็นตรงแก้มครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นกันวาคิดว่าน่าจะมาจากการที่ส่วนตัวแล้วกันวาเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรม ซึ่งในการทำกิจกรรมเนี่ยมันทำให้กันวานอนดึกด้วยพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็มันต้องลงพื้นที่ไปเจอมลภาวะต่างๆอะไรแบบเนี้ยครับ ซึ่งถ้าความรู้สึกนะครับตอนนั้นมันต้องออกไปเจอคนมันต้องออกไปติดต่องานติดต่อนั่นติดต่อเนี่ยครับแล้วคือช่วงที่มันเกิดสิวมันเกิดเยอะมากครับพี่ก็คือแบบขึ้นเป็นจุดๆๆๆแล้วเม็ดใหญ่มากอะครับมันก็เลยทำให้แบบรู้สึกไม่มั่นใจครับในการที่จะไป present งานหรือว่าไปประสานงานขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ครับอ๋อในเรื่องของการแก้ปัญหาส่วนตัวเลยนะครับที่เคยทำก็คือซื้อครีมมาทาเองบ้างนู่นนั่นนี่บ้างครับแล้วก็ เคยไปเข้าคลินิก แต่ก็แบบได้ผลลัพธ์ที่ไม่ตรงใจครับ เจอ Cherbelle Clinic ได้อย่างไรก็คือได้รับ contact ตอนที่ทำเป็นผู้ช่วยนายกสโมสรปีการศึกษา 2562 ครับได้รับ contact มาแล้วก็แบบส่วนตัวมีปัญหาอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบแอบๆไปดูรีวิวก่อนที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือขอความอนุเคราะห์จากทางคลินิกครับตอนนั้นมีความรู้สึกแอบกลัวครับเพราะว่าเคยมีประสบการณ์เรื่องของการกดสิวแล้วแบบ หมอกดแรงมากซึ่งพอมาที่นี่จริงๆแล้วมาปรึกษาจริงๆก็แบบรู้สึกว่าอ๋อโอเคผ่อนคลายปลดข้อกังวลของเราไปได้นิดนึงครับ ในคลินิกนี้ที่เข้ามาใช้ก็จะเป็นในส่วนของคอร์สสิวครับจะเป็นการกดสิวการเลเซอร์สิวแล้วก็การมาร์กหน้าสิวครับแล้วก็ฉายแสงครับ หมอพูดถึงพี่ขอเรียกพี่เกตเลยแล้วกันนะครับพี่เกตให้คำปรึกษาได้ดีมากครับพี่ก็คือพี่เกตจะซักประวัติก่อนว่าเราใช้ชีวิตอย่างไรนอนตอนไหนกินอาหารอะไรเลี้ยงสัตว์ไหมเรื่องของสุขภาวะความสะอาดเป็นยังไงคือแบบ ซักไปยันต้นตอของเราเลยแล้วก็ให้คำปรึกษาแบบได้ตรงช่องทางครับ ถ้าตอนคุยกับพี่เกตครั้งแรกก็จะรู้สึกเกร็งๆครับเพราะว่าด้วย วัยวุฒินิดนึงแล้วก็ยังไม่ได้รู้จักกันมากเท่าไหร่ครับประมาณนี้ตอนนี้รู้สึกพี่เกตเป็นกันเองมากครับสามารถแบบปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยโอ้โหก็เรื่องของการทำกิจกรรมเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการอกหักครับ
ค่ะของน้องกันวานะคะก็คือเริ่มรู้จักกันเพราะว่าตอนนั้นน้องมาขอสปอนเซอร์สำหรับกิจกรรมในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็จริงๆรู้จักกันมาแบบหลายเดือนเลยเนาะแล้วก็คือจะเห็นไลฟ์สไตล์ของน้องตลอดว่าน้องอะ
ใช่
ทำงานเยอะมากงานราษฎร์งานหลวง <laughs>
ไปทั่ว
นอกจากงานก็จะไปเที่ยวด้วยเออก็จะแบบไม่นอนเรียกว่าไม่นอนดีกว่า
ไม่นอนเลยใช่
ใช่ทีเนี้ยปัญหาของน้องก็จะมีเรื่องของสิวซึ่งจะเป็นแบบสิวเม็ดใหญ่ๆสิวอักเสบแบบแดงๆเลยแบบทั่วหน้าเลยนะคะอืมกินของหวานไหมคะ
ของหวานชอบมากครับหลังจากไปเที่ยวช่วงตีหนึ่งตีสองก็จะไปหาของหวานกินแล้วครับ
อ๋อ โอเค นะก็จะมีหลายปัจจัยด้วยกันทั้งเรื่องแบบว่าเครื่องสำอางทั้งเรื่องไม่นอนของหวานนะก็จะปัจจัยเยอะมาก <laughs> แล้วยังนั่งมอเตอร์ไซค์ด้วย
ใช่
เนาะกำลังดุว่าไม่ใส่หมวกกันน็อก <laughs> แล้วทีเนี้ยก็เลยแนะนำให้น้องเข้ามาทำโปรแกรม Advanced Acne ซึ่งจะมีทั้งกดฉีดใช้แสงมาร์กแล้วก็มี IPL Laser ด้วยนะคะแล้วก็เคยทำเป็นเลเซอร์ Q-switch รอยดำด้วยซึ่งผลลัพธ์ของน้องเนี่ยคือเร็วมากเลยนะคะคือดูประวัติเนี่ยคือครั้งสุดท้ายที่เข้ามาเนี่ยเอาขนมมาให้หมอเนี่ยก็คือเฮ้ยทำไมหน้าแบบสิวหายแล้วไม่มีรอยแดงแล้วว่าอันนี้คือทำมากี่ครั้งแล้วก็คือทำแค่4ครั้งเองนะยังไม่ครบคอร์สเลย
ครับ
ก็ใช้เวลาแค่4ครั้งที่เข้ามาในคลินิกแล้วสิวแดงๆคือหายไปแบบเกือบหมดแล้วเหลือแต่เป็นรอยนิดหน่อย
เหลือแค่รอย
คือถ้าเห็นภาพ before after แบบชัดเจนมาก
ใช่
ใช่แล้วก็แบบสนิทกันก็จะ support กันตลอด
ผลลัพธ์เป็นที่น่าตกใจอยู่ครับเพราะว่ากันวาเพิ่งมารักษาได้คอร์สหนึ่งครับประมาณ 4-5 ครั้ง ซึ่งสภาพผิวหน้ามันโอเคขึ้นแล้วก็มันไม่ทำให้สิวเม็ดใหญ่ๆที่เป็นหนองเม็ดใหญ่ๆแบบเห็นชัดเลยมันขึ้นแล้วครับเด็กเชียงใหม่ครับมันจะมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่เรียกว่าแอป Yellow หรือ Yell ครับซึ่งมันก็จะมีคนโพสต์ถามในแบบจะไปรักษาสิวที่คลินิกไหนดีซึ่งกันวาก็จะแอบแบบมันจะสามารถแฝงตัวได้ครับก็จะไปแบบ อ่ะลองไปคลินิกนี้สินี่เราไปมานะเราไปรักษาคอสิวแบบนี้แบบนี้แบบนี้มาซึ่งถ้าสมมติว่าเพื่อนมาถามโดยตรงก็มีเพื่อน direct มาทาง IG เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่การรักษาสิวเป็นไงกันวาก็สามารถอธิบายใน step ที่กันวาเคยรักษาครับไปในเรื่องของการกดสิวการฉายแสงเองหรือว่าการมาร์กสิวเซียนเองอะไรประมาณนี้ครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนักกิจกรรมที่ชอบทำกิจกรรมเหมือนกับกันวาแล้วเจอปัญหาเดียวกันนะครับก็อยากจะให้ลองเข้ามาปรึกษาพี่เกรซหรือพี่ๆที่คลินิกนะครับก็คือที่เนี่ยจะไม่พยายามยัดคอร์สอะไรให้เราเลยให้เรามาปรึกษาแบบ ด้วยความสบายใจนะครับก็สำหรับใครที่มีปัญหาก็ขอเชิญเข้ามากันได้เลยนะครับ